かすかな声も言葉にさえならない叫びも全てを必ず見つ
โอสโอเคครับ ก็กราบสวัสดีครับทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง จี จี วอกโกทีวีด้วยนะครับ แล้วก็กราบสวัสดีคนที่รัก Sword Art Online ทุกท่านด้วยนะครับผมเนาะก็สำหรับวันนี้นะครับอยู่กับเกม Sword Art Online integral Factor เข้าสู่ part ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด กันแล้วนะครับ เย้ นะฮะก็กลับมาอีกครั้งนะผมสำหรับคลิปการเปิดกาชาของ Sword Art Online integral Factor นะครับผมเนาะก็แน่นอนหลายๆคนก็คงจะรับทราบกันดีแล้วนะครับ ว่าตอนนี้ทางตัวผมเองเนี่ยมีงานทำเป็นของตัวเองแล้ว เพราะฉะนั้น ก็ไม่แปลกเนาะที่ถามว่าทำไมช่วงนี้ผมไม่ค่อยไลฟ์บวกกับอ่าไม่ค่อยทำคลิปเปิดกาชา Integral หรืออ่าเกมอื่นก็ง่ายๆครับ ผมไม่ค่อยมีเวลาที่จะ เล่นสักเท่าไหร่แล้วบวกกับอ่าสถานะผมตอนนี้บ้านที่ผมอยู่ตอนนี้มันเป็นบ้านแถวปทุมใช่ไหมยังไม่มี Wi-Fi เป็นของตัวเอง ซึ่งผมเคยพูดในคลิปประชาสัมพันธ์ว่าเออเดี๋ยวถ้าเกิดว่าได้เงินก้อนแรกมาเมื่อไหร่เนี่ยจะสมัคร Wi-Fi แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามันจำเป็นต้อง ใช้จริงๆนะผมเพราะว่าเผื่อต้องการเล่นเกมอื่นแล้วบวกกับอ่าข้อดีของการมี Wi-Fi คือถ้าเกิดเราอยู่บ้านเนี้ยเราจะได้ไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ตไงอะไรมาเนี้ยซึ่งแน่นอนนะแน่นอนว่าตอนนี้ผมก็แชร์ hotspot จาก อ่าโทรศัพท์อีกเครื่องนึงอีกเครื่องนึงอยู่นะครับผมเนาะก็ความเดิมจาก part ที่แล้วนะครับ ทางเราได้ได้ทำการเปิดตู้วันเคลียร์ไอแคลสไปใช่ไหมเปิด step ที่สามนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าทางเราเปิดได้ของ เจ้า skill อาซือนะใช่ไหมเดี๋ยวหาแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง skill อาซือนะใช่ไหม rapier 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 อ่ะนี่ที่เราเปิดได้นะครับผมซึ่งอ่าส่วนตัวผมเองก็ยังไม่ได้เล่น rapier อย่างจริงจังนะ แต่ที่ผมเคยบ่นไปก็คือคุณผู้ชมดูเซตอุปกรณ์ดาบ rapier แต่ละอย่างดิ คือมันของดี ทั้งนั้นเลยอ่ะ ดูดิ ของดีทั้งนั้นเลยอ่ะ แต่ผมเลือกที่จะแบบใช้ไม่คุ้มมาเอาดูดูดูแต่ละใบ คือแต่ละใบมันคือของดีทั้งนั้น แต่ผมเลือกที่จะแบบอ่า no กูไม่ได้เล่น rapier อะไรมานี้นะครับผมเดี๋ยวเอาว่า ไว้มีโอกาส ค่อยเล่นแล้วกัน นะครับ ก็แน่นอนเราเปิดได้อาสนะซึ่งส่วนตัวผมก็อยากได้คีโตะนะเพราะว่า ก็ก็เราเล่นดาบอะเนาะเราไม่ได้เล่น rapier นะผมเอาว่าหลักๆประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็สำหรับ part ที่แล้วนะครับผมเนาะก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็เข้าสู่ part ที่หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดกันแล้วเองนะครับผมเนาะแน่นอนกิจกรรมนี้ก็มากันแล้ว ประพาผ่านมาประมาณตั้ง สองหรือหนึ่งสัปดาห์นะผมนั่นก็คือกิจกรรมฉลองครบรอบแปดปี ก็ผ่านมาสักพักแล้ว แต่ทางผมเนี่ยไม่ได้มีโอกาสทำคลิปเปิดกาชาของ Integral Factor เลยนะครับผมเนาะคือส่วนหนึ่งก็ตามที่บอกครับผมเองเนี่ยไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่ ก็เลยแบบเออคลิปนี้เดี๋ยวเรามาทำกันหน่อยดีกว่าไหนๆก็มีเวลาว่างทำแล้ว แต่ผมต้องบอกคุณผู้ชมก่อนเลยนะครับว่าเผลอๆนะคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปดองก่อน แล้วก็ค่อยมีเวลาค่อยลง นะครับผมเนาะแน่นอนฉลองครบรอบแปดปีก็คือมี skill ใหม่เข้ามาก็คือเป็น Link Skill ใช่ไหมซึ่งเท่าที่ดูมาเหมือนเป็นการ combo กับ skill เพื่อนๆหรือเปล่า เพราะว่าถ้าเกิดคุณผู้ชม damage ของ อ่า link skill จริงๆอ่ะ damage ค่อนข้างที่จะเบามากๆนะผมเนาะเอ้ยมันไม่ได้เบาดิมันก็แรงอยู่นี่หว่า <laughs> ใช่ไหมสองพันหก สองพันห้าแล้วก็สองพันแปดเอาเป็นว่า skill มันดี นะผม skill มันดีแล้วบวกกับ อ่าเอาง่ายๆนะมันเหมือนมันเหมือนอารมณ์เหมือนแบบมันเหมือนเหมือนเป็น skill buff ให้กับ skill เรามันแรงขึ้นแล้วบวกกับ combo กับเพื่อนๆเลยมาในซึ่งส่วนตัวนะ อยากได้อาซึนะมากๆเพราะรู้ไหมด้วยความที่ตอนนี้ผมเล่น Starburst Stream แล้วถ้าเกิดว่าผมเล่น Starburst Stream เนี่ย ผมก็จะสามารถที่จะใช้ความสามารถของ Link Skill ได้ แล้วก็จะทำให้ damage ของ Starburst Stream แรงกว่าเดิม นั่นเองเพราะว่าตอนนี้เราเล่น Starburst Stream ทั้งหมด สอง ใบใช่ไหมเออเราเล่นทั้งหมด Starburst Stream ทั้งหมด สอง ใบก็คือเป็นของ ของเดิมกับของที่เป็น Birthday นั่นเองนะผมแล้วก็บวกกับตอนนี้ก็คือกิจกรรมใหม่ก็มาแล้วนั่นก็คือกิจกรรมวันคริสต์มาสซึ่ง อ่ารู้สึกว่าของใหม่นี่ยังไม่มาเนาะเหมือนจะมาเป็นของเก่าก็คือของปีที่แล้วนะผมซึ่ง อ่าเหมือนจะยังไม่มาเนาะอันนี้ก็ต้องรอดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับว่าเขาจะ อ่าเล่าเนื้อเรื่องอย่างไงนะครับผมเนาะก็ตามที่บอกในคลิปนี้เป็นคลิปดองนะผมเนาะซึ่งแน่นอนนะครับว่าหลายๆคนก็คงเห็นไอ้นี่ไปแล้วใช่ไหมก็คืออ่าอะไรนะ live stream ของ Sword Art Online integral Factor ใช่ไหมซึ่งแน่นอนนะครับว่าไอ้วันนั่นแหละที่ผม กลับมาไลฟ์ในรอบ หลายวัน นะผมเพราะว่าด้วยความที่เราไปทำงานเนาะเราก็ไม่มีเวลาซึ่งตอนนั้นจำได้ว่าผมไปบ้านเพื่อนแล้วก็เปิดมา live stream integral Factor เลยเพราะว่าด้วยความที่ตอนนั้นมัน ฉลองครบรอบแปดปีแล้วไงเราต้องมานั่งไลฟ์คุยอะไรหน่อยแล้วกันว่ามันมีอะไรน่าพูดคุยไหมระบบกับเผื่อบางคนถามว่าเอ้ยตอนผมทำงานเป็นยังไงบ้างอะไรมานี้นะครับผมเนาะแล้วก็ก่อนหน้านี้ผมก็ไปแอบเปิดตู้นี้มานะซึ่งตู้เนี้ยมันน่าสนใจมากๆเลยนะที่แบบเชื่อคือคุณทุกคุณคุณผู้ชมดู art ดิ art มันสวยมากแล้วยูกิแม่งเป็น full burst น้ำแล้วก็โครู้เป็น change น้ำซึ่งเอาจริงสองเอาจริงตู้เนี้ยน่าสนใจกว่า link skill อีกพูดตรงๆเลยแต่นั่นแหละฮะเราไปโฟกัส link skill ดีกว่าแล้วพอพอด้วยความที่ step ต่อไปที่ผมกำลังจะเปิดเนี่ยคือ step สามซึ่งถามว่าก่อนหน้าเนี้ยตอนที่ผมเปิด step หนึ่ง step สองได้แล้วไหมครับคำตอบคือไม่เลยฮะเปิดเชี่ยอะไรไม่ได้เลยจนจนกว่าจะถึงการันตีอ่ะ นะผมเนาะก็อ่ะประเดิมตู้ฟรีก่อนเลยแล้วกันนะสามร้อยสามสิบโล ใช่ไหมสามร้อยสามสิบโลนะครับผมก็อาจจะโหลดชาร์จนิดนึง อ่ะเกลือเรียบร้อยแต่เมื่อวานนี้เปิดได้ skill เนาะถ้าจะไม่ผิด เมื่อวานนี้เปิดได้ skill นะครับผมเนาะส่วนความสามารถก็คงไม่ต้องอธิบายอะไรมากนะเพราะว่าหลายๆคนก็คงรู้แล้วแหละว่าไอ้ skill เป็นไงในมานี้นะครับผมเนาะส่วนตู้ฟรีก่อนหน้านี้ก็ เปิดมาแล้วเรียบร้อยซึ่งถ้าผมจะไม่ผิดนะ change ตู้ change ตู้ change ฟรีผมได้ชิรอนมาใช่ไหม เออตู้ change ฟรีตู้ change ฟรีผมได้ของ ชิรอนมาซึ่งแน่นอนว่าทั้งเกมที่เคยเล่นมา change skill ที่ผมมีแค่ไอ้สอง skill ปะก็คือมีคิริโตะ แล้วก็ซีริก้าอันนี้เพิ่งได้เพิ่งได้ในตอนตู้ฟรีเลย อ่าแล้วก็ต่อมา full burst ซึ่งผมก็ขอว่าเอ้ยมึงอย่ากลับมานะแม่งก็กลับมาอีกแล้วรู้ไหมคือ skill ใครสามสองหนึ่งลิสเบตครับ มันกลับมาอีกแล้ว เนี่ยจนตอนเนี้ยมันบวกสามแล้วคุณผู้ชมคือคือกูขอมึงว่าเฮ้ยมึงอย่ามานะกูขอแหละอย่ามานะไอสัตว์มึงก็มาหากูจนได้เฮีย <laughs> โอ้โหเฮ้ยกูมีตอนไหนว่าได้ change skill เอ๊ะ เอ้ยอันนี้มีตอนไหนว่าลืมแล้ว <laughs> ช่างมันเถอะ นะครับก็อืมมันมาอย่างเงี้ยแหละมันมาพร้อมกันกับอะไรวะ เอ คิว ป่ะ เออมาพร้อมกันกับ A เอ คิว อันนี้อันนี้ถือว่ามาอัปเดตแล้วกันนะ เออ ดี เอ คิว นะครับผมเนาะ เออส่วน skill ที่เหลือผมก็จำไม่ได้แล้วว่าผมได้ของใครบ้างเอาเป็นว่าที่ผมจำได้มันมันจะมี full burst แล้วก็ change skill นะครับผมเนาะอ่ะโอเคงั้นก็เดี๋ยวเราจะไปเปิดเลยแล้วกันนะครับผมว่า step สำหรับ step ที่สามเนี่ยเราจะ ออกไหมถ้าเกิดออกก็ จะเผยคลิปให้กับคุณผู้ชมดูเลยว่าเฮ้ยเราเปิด step ที่สามได้แล้วนะส่วนตัวผมแน่นอนเล็งอยู่สอง skill ก็คือจะมีคิริโตะอัสนาถ้าเกิดได้คิริโตะก็จะได้เล่นก็จะได้เล่นเล่นเลยแต่แต่แต่ถ้าเกิดว่าเอาให้ชัวร์สุดๆนะ อยากได้อัสนะเพราะว่าผมจะได้เอาอัสนะมาเป็นตัว combo ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้กดความสามารถของอ่า link skill ก็จริงแต่รู้สึกว่ามันจะมีปุ่มให้เรากดใช่ไหมเออมันมันมันจะมีปุ่มให้เรากดนะครับผมเนาะโอเคมา step สามการันตีสี่ดาวนะครับผมเนาะก็ไม่ได้หน้าตู้นะแต่ก็มีโอกาสออกอยู่เหมือนกันนะครับผมเนาะโอเคไป let's go step สามเป็นไงจ๊ะ เอาคือสำหรับผมใครได้หมดเลยจะคิริโตะหรืออาซึนะก็ได้ แต่ถ้าให้ดีสุดคืออาซึนะแล้วกันเพราะว่ามันจะได้ combo กับ Starburst Stream นั่นเอง นะครับผมเพราะว่าคือถ้าเกิดสมมติผมได้ดาบมาก็จริงคือมันก็โอเคแหละแต่ มันจะไม่ได้เล่นไงเพราะว่าตอนนี้อุปกรณ์เซตหลักที่ผมเน้นเล่นซะส่วนใหญ่ก็คือ Starburst Stream นี่แหละเล่นอยู่เซตเดียวนี่แหละ อ่าอันที่สี่นะครับผมเนาะ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆถ้าหลุด rate ก่อนก็ดี นะผมถ้าหลุด rate ก่อนก็ดีนะครับผมก็ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรอ่าห้านะครับ โอเคหกนะครับ อืม เจ็ด ไม่มี แปด เก้า สิบ อ่าเดี๋ยวเรามาลุ้นสิบเอ็ดนะครับว่าเราจะได้ประเภทอะไร ดาบหรือเลเปียนะครับไปสามสองหนึ่ง ability อย่าบอกนะว่า link skill ใช่ไหม ability link skill หรือเปล่า นอก rate นั่นไง อ่าได้เป็นอะไรวะเนี่ย Whip your frozen damage อ่าโอเค อันนี้ผมไม่รู้มันซ้ำหรือเปล่าสรุปนะคุณผู้ชมผมต้องเก็บเพชรต่อไปวะ เอาฉะนั้นแน่นอนนะครับว่าเราน่าจะยังไม่ลงนะโอ้โหเคยมีแล้วด้วย <laughs> โอเคก็ถือว่าหลักๆประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะผมก็คิดเออ ถือซะว่าคลิปนี้เป็นคลิปดองก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเปิดได้ตอนไหนก็เดี๋ยวลงตอนนั้นแหละเอาเป็นว่าเจอกันใหม่ใน step ที่สี่ นะจ๊ะแล้วก็ปิดท้าย step ห้าไม่รู้ถึงหรือเปล่าแต่ที่แน่ตอนนี้มีเพชร login ฟรีอยู่นะฮะโอเคมาลาบ๊ายบายครับผมเจอกันใน อ่า คลิปต่อไปนะผมรู้ว่าช่วงช่วงนี้น่าจะน่าจะไม่ได้ทำคลิปเปิดกาชาอีเดเกลยาวๆเลยเพราะว่าน่าจะไปโฟกัส link skill ซะส่วนใหญ่นะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันนะจ๊ะ อ่ะมาครับเรามากันต่อที่ step ที่สี่กันต่อเลยแล้วกันนะครับหลังจากที่ step สามการันตีก็ได้อะไรก็ไม่รู้นะครับผมดังนั้นเรามาต่อรอบที่ step ที่สี่เลยแล้วกันนะครับผมแล้วเนาะแล้วก็ระหว่างนั้นก็มีอัปเดตใหม่เข้ามาก็คือเป็นอีเวนต์คริสต์มาสของปีล่าสุดนะครับแล้วก็กาชาใหม่คริสต์มาสซึ่งพูดตรงๆนะครับว่าอยากเปิดนะแต่เรายังค้างไว้อยู่นะคุณผู้ชมนะผมซึ่งตู้ใหม่พูดตรงๆน่าสนใจมากนะครับผมดูดิน่าสนใจมากคุณผู้ชมแต่เราต้องฮึบเอาไว้นะครับผมแล้วคุณดู artwork พระเจ้ามันช่างดีซะเหลือเกินแล้วดู art เดี๋ยวแค่มือเรานี่มันเกี่ยวกับคู่รักเลยนี่หว่าใช่ไหมไอ้เหี้ยมันเกี่ยวกับคู่รักเลยนี่หว่าไอ้บ้าเอ้ยนะครับแล้วก็เอ่อ E B อะไรอีกไหมไม่น่ามีนะอ่ะงั้นเรามาต่อที่ step ที่สี่เลยแล้วกันนะครับผมเนาะก็อืมก็ตู้หลักเดี๋ยวคริสต์มาสค่อยว่ากันนะครับผมไหนๆก็มาละไปลุยถ้าเกิด step สี่ยังไม่ได้ก็ step ห้าเจอกันเป้าหมายเรายังเหมือนเดิมนะครับก็คือดาบกับเลเปียเออเป้าหมายเรายังเหมือนเดิมนะดาบกับเลเปียนะครับผมอันนี้สองนะสามสี่ห้าว่าไงว่าไงว่าไงอันนี้ห้าละโอเคหกว่าไงเลเปียว่าไงเลเปียหกแล้วไอ้สัตว์เอ้ยเจ็ดเกลือว่ะแปดผมว่าเกลือเก้าสิบสิบเอ็ดเรียบร้อยเกลือแดกเกลือแดกคุณผู้ชมอ่าเรียบร้อยครับเกลือแดกเจอกัน step ที่ห้าครับคุณผู้ชมอืมเจอกัน step ที่ห้าครับเอาละไอ้เอ้ยเกลือแดกส้นตีนเอาละฮะก็มากันต่อเลยแล้วกันนะครับผมสำหรับ step ที่ห้าที่ฮ่ากะเอาไว้แล้วแหละว่าสุดท้ายก็ต้องถึง step ที่ห้าจริงๆซึ่งนั่นแหละฮะตามสภาพแม่งก็ถึง step ที่ห้าจริงๆ <laughs> ซึ่งประเด็นก็คือแม่งเหมือนกับ change skill อีกแล้วเหรอเพราะว่าถ้าเกิดว่าใครที่เคยตามในคลิปกาชาผมเปิดที่ผมเปิดตู้ change skill ใช่ไหมก็คือผมเปิดจนถึง step ที่ห้าเหมือนกันเว้ยซึ่งถ้าผมจะไม่ผิดก็คือการันตีเราได้เป็นอะไรนะ ability มาใช่ไหมก็ ขออย่างเดียว อย่า fail ละกันเป็นไปได้อย่าเอา ability มา มึงเอาอาวุธไหนมาก็ได้ คือถ้าเกิดเป็นไปได้สุดนะผมขออาวุธที่แบบเล่นประจำ อ่ะถ้าแบบอยากได้ที่สุดตามที่บอกหนึ่ง rapier ตามมาด้วยดาบ นะผมแต่ถ้าเกิดว่าเอาเอาเอาให้ดีที่สุดก็คือ rapier เพราะว่าตามที่บอกแหละผมจะได้เอามา combo อ่ะก็คือมันไม่จำเป็นต้องกด skill หรอก แต่แค่ว่าอาจจะเปิดฟังก์ชันความสามารถของ อ่า link skill นะครับผมเนาะก็ตอนนี้เรามีเพชรอยู่ประมาณ สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ก็ ซึ่งก็บอกเลยนะครับว่าไอ้เพชรที่ผมได้มาเนี่ยมันคือเพชรก้อนสุดท้าย ของ login แปดพัน day นะคุณผู้ชม เอ้ยต้องเรียกว่ามันคือเพชรก้อนสุดท้าย เออ มันคือเพชรก้อนสุดท้ายของฉลองครบรอบแปดปีนะคุณผู้ชม เพชรก้อนสุดท้ายก็คือ หนึ่งพัน นะฮะ ซึ่งแต่นะฮะตามสภาพแม่งเปิดจนหมดเลย <laughs> แม่งเปิดจนหมดเลยอีเวนนะครับผม โอเค มาตู้ฟรีก่อนแล้วกันนะครับผมเนาะ ก็ไม่รู้ว่าเสียงกับ เสียงเกเสียงผมกับเสียงเกมมัน balance กันหรือเปล่านะ ถ้าเกิด balance ถ้าเกิดไม่ balance balance ไงก็ตามนั้นนะจ๊ะ โอ้ เราได้เป็น skill นี้มานะผมเนาะ ก็ เป็นธนูน้ำใช่ไหม Awaken Skill อันนี้น่าจะค่อนข้าง ไม่เก่าไม่เก่าเนาะ damage หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด max สุดเท่าไหร่ หนึ่งพันหนึ่ง หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ น่าจะช่วงสามปี อืมอืมถ้าถ้าเกิดว่า damage ประมาณนี้น่าจะช่วงสามปีนะครับ โอเค มา ก็ตามที่บอกนะ ถ้าหวังสุดคือ rapier เราลงมาก็คือดาบ เราลงมานั่นก็คือเป็นหอก เราลงมาก็คือ อ่า ค้อน เราลงมาก็คือขวาน และท้ายสุด อ่า เราลงมาก็คือธนู แล้วก็ท้ายสุดครับ เหมือนกับปีที่แล้วเลยซีริก้า ซึ่งไม่รู้เป็นหาอะไรนะ ซีริก้าชอบเป็น ability อีกแล้วอะ <laughs> เรียกได้ว่าเป็นทุกปีทำไงได้อะแต่ละคนก็มีอาวุธเป็นของตัวเองอะเนาะ เออคือจริงๆซีริก้ามันก็บี้สั้นเหมือนกันไง แต่ด้วยความที่โครู้มันแย่งตำแหน่งแล้วอะ <laughs> เลยเป็นได้แค่ ability นะครับ โอเค งั้นลุยกันเลยแล้วกันนะผมนะสำหรับ step ที่ห้าว่า Link Skill การันตีหน้าตู้ได้อะไรตามที่บอกนะภาวนาอย่าเอา ability มานะผมเนาะแล้วถ้าเกิดเป็นไปได้สุดขอดาบไม่ก็ rapier แต่ถ้าเกิดเป็นไปได้สุดขอ rapier นะผมเพื่อที่เราจะได้เอามา combo กับ Star Burst นั่นเองนะครับผมเนาะโอเค งั้นก็ป่ะลุย โอมาโอมาโอมาคุงโอมาโอมาโอมาคุงโอมาคุง หรือจะหลุด rate สอง skill ก็ได้นะแล้วแต่ไม่ว่ากัน เออ เดี๋ยวอัดคลิปนี้เสร็จเดาว่าน่าจะ render คลิปแล้วก็ลงคลิปเลยนะคุณผู้ชม เออ เพราะว่าด้วยความที่ไอ้สาม step ตั้งแต่ตั้งแต่ step สามมาคือคือก็ก็คือตามที่บอกแหละผมอัดคนละวัน เออ ผมอัดคนละวันเว้ย เพราะด้วยความที่ถ้าเกิดใครได้ตามก็จะทราบว่าเออตอนนี้ผมอยู่ในสถานะแบบเออทำงานอยู่นะ เออแต่ก็ใช่ว่าเฮ้ยเราไม่มีเวลาทำคลิปทำเกมอะไรนะ เออเฮ้ยสีธง น่าจะหลุด rate ไม่ใช่การันตีด้วยอันลิชุดนอน ไอ้เหี้ยหลุด rate เป็น link skill ดีกว่าไหม <laughs> เดี๋ยวนะอะไรคือการที่ออก ability อย่านะอย่านะอย่านะกูขอนะอย่านะไอ้สัตว์ อย่าได้เฮียอย่านะ หรือมันจะจริงหรือมันจะจริงวะ ใช่ไหม อย่า please ขอบคุณมาก การันตีเป็นดาบปะ ใช่ปะ ถ้าดาบไม่ว่ากัน ใช่ไหม เอาไม่ใช่วะ อย่าบอกนะอย่าบอกกูนะ มึงอย่าบอกนะสีทองอย่า อย่าโอเคขอบคุณมาก การันตีการันตี please ไม่ใช่ อะไรวะ โครู้เหรอ ใช่ปะ อ่ะโอเคเรียบร้อยได้โครู้มา อ่ะนะไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ได้อยู่ได้อยู่ โอเค
あなたのパートナーだから。
อ่ะก็สรุปเราได้ดุดเลทมาหนึ่ง skill ครับผมเป็น ability ของ Additional นะ เหมือนจะลด damage ธาตุไฟโอ้ ability นี้ combo กับประเภท skill ที่เป็นธาตุน้ำแล้วก็ใส่อลิสสาม skill ใช่ไหมบวกโจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอาไว้ขึ้น skill บวกโจมตี Attack หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเค ก็อ่าถ้าผมจะผิดใบนี้ผมไม่เคยมีนะ ก็สรุปเราได้เป็นโครู้มาก็คิดคิดในแง่ดีอีกทีหนึ่งก็คือดีกว่าออก ability ให้กูแล้วกันเพราะว่ากูได้มากูกูกูก็ไม่ได้เล่นหรอก นะผมถามว่าได้โครู้มาจะทำอะไรหรอก็คงตอบได้แค่ว่า น่าจะเข้าคลัง นะครับเพราะว่า ก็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 ตามที่บอกแหละเราหวังอาซึนะไม่ก็คิริโตะแต่ก็ตามสภาพครับก็เกมมันออกมีดสั้นให้ก็เอาจะเอาไปทำอะไรล่ะก็เอาไปทำอะไรไม่ได้นอกจาก เล่นเซตเดิมที่ไม่ใช่ link skill นะแล้วก็ลืมบอกก่อนตอนนี้มันก็มีตู้นี้ขายด้วยนะเอาจริงตู้นี้ผมโคตรอยากเปิดเลยคุณผู้ชมอันนี้อันอันอันนี้จากใจนะ จากใจนะโคตรอยากเปิดเลยไอ้ตู้เหี้ยเนี่ย เออ เอ๊ะ มันเอามากับขายตอนไหนวะ เนี่ยโคตรอยากเปิดเลยตู้เนี่ย เออ เพราะว่ามันมีมันมีเป็นไอ้นี่เหมือนกันเนี่ย ดาบดาบ link skill นะครับ เออ แต่ก็ช่างมันไม่เป็นไรนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปรวมรวมต้องเรียกว่าต้องเรียกว่ารวมเลยคลิปรวมเปิดกาชาสำหรับตู้ link skill หรือฉลองครบรอบ แปด ปีสำหรับสเต็ปที่ สาม สี่ ห้า ก็ตามสภาพเลยนะครับผมเนาะโอเค ก็ขอบคุณล่วงหน้าแล้วกันที่ผมเชื่อว่าน่าจะมีคนดูแหละก็นะช่วยช่วยกันดูหน่อยแล้วกัน เพราะว่าตามที่ผมบอกแหละก็อาจช่วงนี้เราทำงานนะครับผมแต่ก็ใช่ว่าผมก็ไม่ได้มีเวลาทำคลิปนะคุณผู้ชม คือด้วยความที่งานที่ผมทำมันมันมันไม่ได้เป็นโรงงานนะมันเหมือนเป็นงานในห้างเลยมาในระบบกลับกลับมามันก็มีเวลาอยู่แล้วไงคือต้องเรียกว่ามันแล้วแต่คนบางคนก็อาจจะเครียดแต่สำหรับผมมันมันชิวๆตอนกลับมานะมันจะชิวๆหน่อยนะครับผมเนาะโอเคประมาณนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าไม่รู้ว่าจะกลับมาอีกทีทำคลิปไหนนะ <laughs> โอเค ก็ถือว่าโอเคนะผมก็ได้เป็น mission ของโครูปมาก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ก็ถือว่าอ่ะได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่นะครับผมเนาะเพราะเพราะด้วยความที่ส่วนหนึ่งก็ไม่ใช่หรอกอยากเก็บ art ของฉลองครบรอบแปดปีด้วยนะครับผมเนาะโอเคไปแล้วผม see you again next time คุณไปจ้าไปละไปละไปละอ่ะ